พี่คะมาชวนเก็บมะยมหรือเปล่าเนี่ยฮะ
จ้า
ชวนมาเก็บมะยม
มะยม
หวานไหม
หวานอะไรเปรี้ยวอมหวาน
เปรี้ยวอมหวาน
จ้า
มาทำอะไรที่ต้นมะยม
ขอหวยขอโชคขอลาภ7 มกรา
มาขอเลข ที่ต้นมะยม
ขอแม่มะยมทอง
โอ้มีชื่อที่ชื่อบอกว่าต้นมะยมทอง
ใช่
เป็นยังไงคะลักษณะของต้นมะยม
นี่แหละค่ะ
ผูกผ้า
ผ้าสีทอง
สีทอง อ๋อแปลว่างวดที่ผ่านมานี้ต้องเข้า ไหม
เข้า
เข้าอะไรเอ่ย
51นะคะ
เต็มเต็มเลยเนาะ
จ้ะ
งวดนี้มาขอต่อนะ ค่ะมาติดตามดู
ขอต่อ
นะคะเขาบอกว่าส่องต้นมะยมทองให้51นะคะงวดนี้เรามาติดตามดูต้นนี้เขาบอกว่า ต้องขอด้วย น้ำแดง นะน้ำแดงให้โชคกับแม่มะยมทองค่ะ
ขึ้นตรงนี้แค่248
248เป็นชัดกว่า
เห็นชัด
ตัวอื่น
ใช่แต่เลข7เลข5เนี่ยหนูก็เห็นไม่ค่อยชัดมันจะกลายเป็นเหมือนรูปหัวใจก็ไม่เป็น มันจะกลายเป็นรูปหัวใจเลยตอนนี้ เห็นไหม มองดีๆจะกลายเป็นรูปหัวใจใช่ไหม
ได้ เจ้าแม่มะยมทอง
247หรือ 248 248ขึ้นมา248
อย่างนี้ไม่ต้องทาแป้งใช่ไหมคะ มองเห็นเลย
อยากให้มีแป้งทาอยู่แต่มัน
ด้วยตาเปล่า อือฮึ
ไม่เป็นลม
เนี่ยเอาแป้งให้หน่อยสิ
มีไหมคะ
มีไหม
มีลองทาดูสิ
มีไหมอ่ะขอแป้งหน่อย
วันนั้นเวลาเราทามันก็จะขึ้นเดิมมันก็จะขึ้นอยู่นะวันนั้น เขาขึ้นแล้วเขาก็เปลี่ยนผ้า
คุณ แม่ร่างคะแม่ร่างชี้ให้ดูหน่อย51นี่ขึ้นตรงไหนคะงวดที่ผ่านมา
คนที่ผ่านมา51มันขึ้นตรงร่องไม้เลยมันเป็นขึ้นตรงร่องไม้แล้วทีนี้มันขึ้นตรงกับเบี้ยแก้ เขาก็เลยว่า51กันคนที่นั่งอยู่ในเสื่อน่ะ
ก็เห็นเลข51ตอนนี้ก็มาทำพิธี ขอ จุดธูป น้ำแดงตรงนี้เป็นกุมารหรือเปล่าคะน้ำแดง
เป็นกุมารสี่ทิศ
กุมารสี่ทิศ
ใช่ เขาเป็นกุมารสี่ทิศคือต้นนี้นะเคยให้ตั้งแต่สมัยต้นเขาเล็กๆเลยต้นเขาเท่าต้นมะละกอน่ะเขาให้แล้วสมัยนั้นยังไม่ได้มีที่อยู่อาศัยอย่างนี้ยังไม่ได้ปลูกอะไรเลย
ไปหมดเนี่ย
ตัวเฮ้ยไปดูตัวเด็กติดเหินก็458เลยนี่
ส่งกันดีๆตรงนี้นะคะ
458 เปลี่ยนเป็น 458แล้วนั่นเลย
เคย ได้ 51 งวดที่ผ่านมา
458 กลายเป็น 458 เฉยเลย
วันนี้แม่ร่างวัน บอกว่าชาวบ้าน
ฮานอยบ่
ขอ
ละเงียกบ่ตอนละเงียกบ่
ให้แม่ร่างวันมาลงตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะก็ได้จุดธูปแล้วก็น้ำแดงตรงนี้มีกุมารมีชื่อว่ายังไงคะคุณแม่ร่างกุมารที่นี่
ชื่อกัลยากับหนุ
ชื่อกัลยา
สีหนุกับกัลยาเขาชื่อสีหนุ
สี หนุกับ
กับกัลยา
กัลยา ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ใช่ไหมคะ
เป็นกุมารสี่ทิศกุมารสี่ตนนั่น สี่เลย
สี่ยอดกุมาร
ทั้งสี่กุมารทั้งสี่เลย
สี่ยอดกุมารวันนี้
อันนี้โดยที่ว่าเขามาอยู่นานแล้วไงคือก็เคย มาขอเขาครั้งหนึ่งเคยมารบกวนขอบารมีอาศัยบารมีกับเขาอยู่ นานมากแล้วตอนนั้นคือเขายังต้นเล็กๆอยู่ พอแต่ปีใหม่มาก็เลยได้มาเปลี่ยนให้เขานี่คือผ้าเก่าที่เขาเคยได้ที่เขาเคยครอบครอง
เปลี่ยนผ้าให้เขาเนาะ
ใช่เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนโอ้ สองหน่วยแม่ตกใจหมดเลยลูกเอ้ย ตกมาพร้อมกันเลย
เลขที่ได้ที่ต้นเลขอะไรคะ เห็นชัดๆ3ตัว
458แล้วก็02
45802อันนี้ชัดเลย
ชัดเลย
ก็เขาขึ้นให้แบบเนี้ย458
ในนั่งวันเห็น 45802
45802 เห็นเหมือนกันไหม ส่องดูนะคะเห็นเหมือนกันไหม
ดูเอาแล้วว่าใครจะเห็นอะไรเพราะว่า ถ้าเขาให้ก็คือเขาให้
45802 รูปแป้งแล้วก็เห็นแบบนี้เนาะ
รูปแป้ง
แต่ว่า
แล้วเลขโผ
มะยมก็ตกลงมา2 เม็ดเมื่อกี้
FC
45802
ตก
เห็นแล้วแคปหน้าจอกดไลค์กดแชร์เลยเด้อ
เอสเห็นต่าง ในไม่ร่างไม่รู้ว่า
45802
ทำไมถึงมองเห็นต่าง เหมือนว่า125แต่28นี่ชัดมากค่ะ นะคะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ
เลขขึ้นเลขเริ่มขึ้น
เหมือน28นี่ชัดมาก โอ้โห28จริงๆอ่ะ เอ๊ะทำไมเห็น 28
ดีๆถ้ามองผ่านมือถือมันก็จะเป็นเลขเหมือนกัน
แดดส่องเดี๋ยวนะ
กล้องดีๆ
เนี่ย28เห็นไหมคะ เห็น28ไหม เดี๋ยวจะชี้ให้ดู เดี๋ยวชี้ให้ดูนะคะ ชี้ให้ดูตรงนี้ ตรงนี้เป็นเลข2นะคะ เนี่ยตรงนี้เป็นเลข2แล้วก็ตรงนี้เป็นเลข8ขึ้นให้เลยค่ะ28 29อ่ะ เอ๊ะทำไม เหมือนว่าจะเห็น28 29นะคะ FC ขยายใหญ่ไหม ขยับลงหน่อยนะ28 29นะคะ ติดตามแม่มะยมทอง วันนี้ก็มาขอเลขเด็ดที่นี่นะคะ เลขต้นมะยอมทองนี่ก็เป็นลักษณะของความเชื่อที่บอกว่ามีกุมารมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แม่ร่างวันนะคะมาลงเลขให้ได้51ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
51เมื่อกี้แล้วก็บอกว่าจะมาขอต่องวด17มกรา
ใช่
หรือว่าเราจะไปติดตามเพื่อนบ้านก็ได้ นะคะก็เย็นนี้ก็มีเมื่อกี้ขอเลขได้แล้วนะคะ
ใช่ได้แล้วขอแค่นี้แหละถ้าได้ก็ได้แค่นี้
แต่ว่า คุณป้าไปดู
ขอบ่อยไม่ได้
เห็นอะไรเพิ่มไหมคะ
ป้าก็เห็น48
48ชอบ
ชอบไหมชอบมันตรงกับเลขที่บ้าน
เลขที่บ้านนี้ใช่ไหมคะ
ออกหวย ใช่48
อ๋อ แม่ร่างวันบอกว่า258แล้วก็ 02
25 อืม แปลงใช่ไหมเปลี่ยนใช่ไหมเมื่อกี้
ทาแป้งไปรูปไปปุ๊บเปลี่ยนเลขเลย
อืมอืม
อ่าฮะ นะคะ บอกว่ามีกุมาร4ยอดกุมารด้วย มีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ที่อยู่ตรงนี้นะคะ
อืม
งวดนี้ติดตามดู17มกราคม68นะ เลขที่แม่ร่างวันบอกว่าเอ๊ะมาขอตรงนี้แล้วเคยได้ก็เลยมาให้แม่ร่างวันลงต่อนะก็ไปขอปู่กระดูกผีไหโบราณท่านให้6117 เนาะ
อืมอืม เยอะ
ก็ เสียดายเนาะ มันใกล้เคียงอ่ะ
อืม
15แต่ตรงนี้คือได้เต็มๆเลย 5115แต่ก็วันนี้ก็มาขอ
ใช่
ก็ใกล้เคียงกับเลขของ คุณปู่ศรีอนันต์
อืม
แต่ พี่เมื่อกี้เห็น48ด้วยเนาะ
ใช่
258 48อ่ะนะคะขอบคุณนะคะวันนี้มาติดตามเลขเด็ดไม่ลับบอกต่อกับคนมีฝันค่ะ
สวัสดี